เชยแล้ว
ต้องถามว่ามีมากี่คนแล้ว
ค่ะ <laughs>
<laughs> คือตอนนี้มีมาแล้วสอง
ค่ะ
นะฮะแล้วก็อนาคตก็คิดว่าหยุดไว้แค่นั้นก่อน
อืม
<laughs> เดี๋ยวซวยนะฮะก็
<laughs>
ก็มีสองคนฮะแต่
ค่ะ
ค่ะ
คนแรก
ทีละคน ทีละคน
แต่มี
ทีละคน
ค่ะ
ทีละคนนะค่ะ
ครับแล้วก็มีลูกสาวคนหนึ่งตอนนี้
กับคนแรก
กับคนแรก
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้จบปริญญาโท
โห
โอ้โฮ เร็วจังเลย
ทำงานแล้วก็ทำให้
ค่ะ
ไม่น่าเชื่อคุณพ่อหนุ่มมากอ่ะ
ผม อิสระเสรี
ค่ะ
อืม
ตอนนี้อิสระเสรีเลยนะฮะ
ค่ะ
อืม
คือเอาเวลาทั้งหมดเนี่ยไปทุ่มกับงานได้เพราะผมเป็นคนบ้างาน
อืม ค่ะ
<laughs>
ตอนนั้นจะเป็นกังวลกังวลอยู่ครับ
แล้ว แล้วแล้วลูกก่อนจะจบปริญญาโทนี้ลูกเคยมีปมด้อยไหมคะพ่อแม่เลิกกัน
ค่ะ
ตอนที่เราจะเรามีปัญหากันเนี่ยนะครับผมเครียดมากเพราะว่ากลัวว่าลูกจะมีปมด้อย
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ผมก็ไปเจอเด็กๆเนี่ยเวลาไปเที่ยวไปที่ไหนก็ตามเนี่ยเด็กผู้หญิงเนี่ยนะตาม
ค่ะ
ค่ะ
บาร์ตามค็อกเทลเล้าตามอะไรก็เราจะถามว่าเออ
ค่ะ
ถามว่าชีวิตเขาเป็นยังไงเขาก็จะเล่าให้ฟังว่า
ค่ะ พ่อแม่เลิกกัน
พ่อแม่เขาเลิกกัน
อืม
เราก็ถามว่าเออแล้วหนูมีปมด้อยไหม
ค่ะ
ค่ะ
บอกเออหนูไม่มีหรอกค่ะอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ถามไปเรื่อยนะ
ค่ะ
เราต้องการหาข้อมูลว่า
ค่ะ ค่ะ
ถามตามค็อกเทลเรา
ไอ้คน
ตาม
เออ
ทำไม
บาร์
ถาม
ไม่ถามลูกตัวเอง
เอ้าแล้ว
<laughs> ไปสอหาถามตอนดึกๆเนี่ยนะคะ
เราต้องถามคนที่มีปัญหาหนักๆก่อนสิพวกที่เด็กที่เขามาทำงาน
อ๋อ ถามถึงแหล่งเลย
เอออะไรทั้งแหล่งเงี้ยนะ
ค่ะ
จริงๆไม่ได้ไปเที่ยวนะ
ถามเยอะๆไปถามจริงๆเออจริงๆไปทำวิจัยจริงๆนะ
ไปถามไปทำวิจัย <laughs> พี่มา
ค่ะ
เสร็จแล้ว
สมอ้างก่อน
เสร็จแล้วผลสุดท้ายมันก็มาเจอกับชีวิตเราจริงๆ
ค่ะ
อืมค่ะ
นะแล้วลูกลูกเราเนี่ย เราก็กังวลอ่ะ
ค่ะ
ลูกสาวด้วยเนาะจะห่วงค่ะ
ลูกสาวมีวันหนึ่งก็ขับรถไปไปเยี่ยมคุณย่าด้วยกันก็ถามถามจริงเถอะลูก
ค่ะ
เพื่อนๆที่โรงเรียนเนี่ย มีใครเป็นแบบเราไหม
ตอนนั้นเขาอายุเท่า
ค่ะ
ก็คือ
ไหร่ฮะ
พ่อแม่เลิกกัน
ตอนนั้นอายุประมาณสิบกว่าๆกำลังกำลังน่ารัก
สิบสิบสองมั้งสิบสอง
มัธยมกำลังมัธยมค่ะ
สิบสามเองมั้งคะ
ถามจริงเถอะลูกว่าเพื่อนๆเนี่ย มีปัญหาแบบเราไหมคือพ่อแม่เลิกกันอะไรเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
เขาหันมาตอบช้าๆนะบอกว่าคุณพ่อค่อนห้อง <laughs> คือ
ค่ะ <laughs> คุณพ่ออุ่นใจเลยไหมคะ
เราบอกโอ้โห
<chuckles>
เดี๋ยวนี้มันเยอะอย่างนี้เลยเหรอ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
โอ้พ่อแม่เขาอยากกันหมดเลยบอกใช่ค่ะพ่อแม่เขาอยากเดี๋ยวนี้ใครเอ่อ ไม่ไม่ถ้าไปถามเรื่องนี้ใคร
ใครที่พ่อแม่ยังอยู่
ค่ะ
มีปัญหาเรื่องนี้ถือว่าเชย
ด้วยกัน เหรอ
อื ม
เออ
ใครที่พ่อแม่ยังอยู่ด้วยกันนี่ก็เชยใช่ไหม
ถือว่าเชย ไม่ไม่เชยหรอกครับแต่หมายถึงว่าคนที่ คิดว่าตรงนี้เป็นปมด้อย
อ๋อถือว่า
ค่ะ
หรือมีปัญหาถือว่าเชยเพราะว่า
เชย
อืม
เพราะว่า เรื่องมันเป็นอย่างนั้นเนี่ยนะฮะทุกคนต้องค่อยๆแก้ปัญหากันไปแล้วคลายปัญหากันไป
ค่ะ ค่ะ
นะ
แล้วแล้ว
ครับ
คะ
ภรรยาคะ เดี๋ยวก่อนรับสายคุณกฤษเห็นแล้วนะคะ คุณกฤษเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง <laughs> ค่ะ แล้วภรรยาทำงานอะไรคะ
ปัจจุบันใช่ไหมฮะ
คนปัจจุบัน
ค่ะภรรยาคนปัจจุบัน
ทำเกี่ยวกับความสวยความงามเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
อืม
แต่งหน้าฮะแต่งหน้า
อ๋อค่ะ
ผมทำผม
นี
เป็น
่
อ่าใช่ครับ
เป็นอาจารย์แต่งหน้าใช่ไหมคะเขา
ค่ะ
เขาเรียนจบ
ต้องแยกกันฮะ
ค่ะ
ถ้ามาทำผมด้วยกันจะตีกันตาย <laughs> หรือไปแต่งหน้าด้วยกันก็ไม่ได้
เขาเรียนจบมาจากเรียนจบทราบมาว่าเขาก็เรียนมาอีกด้านหนึ่ง เหมือนกัน
เหมือนกันฮะจบที่รู้สึกจบที่ North Northern Colorado จากอเมริกาเกี่ยวกับบริหาร
อืม
เกี่ยวกับ
แต่
ค่ะ
บริหารธุรกิจ
บริหารธุรกิจแต่ว่ากลับมา
ชอบแต่งหน้า
เรียนแต่งหน้าแล้วก็ชอบแต่งหน้าก็ทำ
อืม
อ๋อ
เพราะฉะนั้นคนเราเนี่ยนะฮะชอบอะไรทำนะครับ
นะคะ
อ๋อเขาเป็นอาจารย์สอนแต่งหน้าอยู่ที่ไหนคะ
นะฮะแต่ ใช่ อยู่ที่ เอ็ม ที ไอ มา
อืม
อ๋อ
นานละ
ค่ะ
อืม
อยู่ตั้งแต่ เอ็ม ที ไอ เปิดใหม่ๆตอนนี้ก็ตึกเขาจะทรุดแล้วอ่ะเขาคิดดูกันว่านานหรือยัง
อืม <laughs> ขนาดนั้นนะ
<laughs> แล้วแล้วพี่พี่มีไม่ได้มีลูกด้วยกันใช่ไหมคะ
ค่ะ
ไม่ได้มีฮะเขามีลูกมาคนหนึ่ง ผมก็มีลูกของผมไปคนหนึ่ง
อืม ค่ะมี
ค่ะ
เอามาชนกัน
ลูกเขากับลูกเธอนะคะ
อ่าใช่ไหมฮะ
เออแล้วก็เป็นครอบครัวที่น่ารักนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะตอนนี้ค่ะสายจากคุณกฤษรออยู่ค่ะพี่วีคะ
ครับ
สวัสดีค่ะคุณกฤษค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
เชิญเลยค่ะ
ค่ะ
เออสวัสดีครับพี่วีแล้วก็เออพี่ฮอนพี่ปุ้ยด้วยนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับผมคืออยากจะเรียนถามพี่วีนะครับคือเออผมนี่นะครับเป็นคนที่ผมหยิกนะครับ
ครับ
ครับผมแล้วก็เออคือผมจะเยอะมาก
ครับ
ครับผมเยอะมากนะครับทีนี้เออคืออยากจะไว้ยาวนะครับ
ครับ
ฮะแต่ทีนี้ว่าเออเวลาไว้เนี่ยมันจะเป็นหลอดเนี่ยครับ คล้ายๆโปเต้อะครับ
ครับ
อ๋อ
ครับผมมันจะมันเวลามันเริ่มเริ่มจะยาวว่ามันจะฟูมากเลยไงครับ
มันจะเป็นเกลียว
ครับ
อืม
ครับมีมีวิธีแก้ไขไหมครับคือว่าจะไว้ยาวอะครับ
คืออ่า
คุณอยากให้มันยืดหรือเปล่าคะ
ไม่ไม่ไม่ใช่อะครับ
ครับ คืออย่างนี้ครับ การที่บางคนแก้ปัญหาโดยวิธีการไปทำเคมี
ค่ะ
ค่ะ
โดยการยืดผมที่เขาเรียกว่า relaxing
ค่ะ
โดยใช้เคมีเนี่ยนะฮะ ยืดแล้วผมก็ตรงแต่อย่าลืมนะครับว่าผมเนี่ยจะงอกขึ้นมาคุณกฤษนะฮะ
อืม
ค่ะ
ครับ
ผมจะงอกมาประมาณเดือนประมาณเซนครึ่งถึงสองเซนเนี่ยทุก
ค่ะ
ทุกทุกเดือน
ค่ะ
ปัญหาต่อไปคือคุณต้องแก้อีกแล้วคือคุณต้องไปไปยืดโคน
ใช่
ค่ะ
แล้วก็ยืดอยู่นั่นแหละฮะแต่ตอนที่คุณไปยืดโคนเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าน้ำยาเคมีไม่โดนที่ปลายผม
ใช่ มันก็จะโดน
ค่ะ
มันก็จะโดนซ้ำซ้อนนะครับ
ไปหมด ค่ะ
อืม
ถ้าอยากจะไว้ยาวเนี่ยก็ปล่อยเป็นธรรมชาติไปเลยเพียงแต่ว่า
อืม
ผมคุณหยิกเนี่ยนะครับเราก็ต้องหาผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับ curly นะฮะ curly amplify
ค่ะ
หมายถึงว่าให้ผมหยิกอย่างเป็นธรรมชาติแล้วก็ดูสวย
อ๋อค่ะ
อืม
นะฮะแล้วก็เป็นลอนสวยไปเลย
ค่ะ
บางคนเขาอิจฉาคุณด้วยซ้ำไป
อืม
คนเรานี่แปลก
ค่ะ
ผมตรง
อยาก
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 หยิก
หยิก
ค่ะ
ผมหยิกอยาก
อยากตรง
อยากตรง
ผมล้มอยากตั้ง
<laughs> ผมตั้งอยาก
ผมตั้งอยาก
ผมตั้งผม
ล้ม
เรียบๆ
ผมล้มเนี่ยอยากตั้งผมตั้งอยากล้มอะไรเงี้ยนะฮะ
เออใช่
<laughs>
มันก็เป็นอยู่อย่างเงี้ยครับงั้นคุณกฤษไว้ผมไว้ผมยาวโดยให้ผมตัวเองหยิกได้ไหมครับ
อะไรนะครับ
คืออยากอยากให้คุณไว้ผมยาวโดยที่ผมก็ยังเป็นผมหยิกอยู่อย่างนั้นน่ะได้ไหมครับ
หยิกครับ ได้ครับใช่ครับ
ได้ถ้าได้นะครับผมแนะนำว่าไปเลือกหาซื้อผลิตภัณฑ์นะฮะ
ครับ
ที่มีคำว่า Curly Amplifier หรือ Curly ที่แปลว่าผมหยิกนะฮะ
ผมหยิกค่ะ
มันจะเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อสำหรับคนผมหยิกโดยเฉพาะ
ครับ
อืม
อืม
นะครับใส่ไปที่ผมหยิกแล้วก็มีวิธีในการจัดทรงนิดหน่อยก็คือ
ครับ
ใช้วิธีการขยำ
ค่ะ
ผมหยิกเนี่ยนะอย่าไปพยายามบางคนเนี่ยหยิกแล้วอยากพยายามจะไปตะกายมันลงอะไรเงี้ยมันไม่
หวีให้ตรงใช่ไหมคะ
มันจะมันจะคลาย
ตรงหรอก
อืม
ลอนใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ไม่ใช่มันไม่ไม่คลายหรอกครับเพราะว่าคนอย่างคุณกฤษเนี่ย
อืม
เขาหยิกธรรมชาติใช่ไหมคะ
ผมเชื่อว่าไม่คลาย แต่ขยำให้ลอนมันสวยเป็นสปริง
อืม
ดูดี
ค่ะ
ยาวแบบ เอ่อหยิกแบบธรรมชาติสวย
ผมหยิกก็สวยได้
สวยได้สวยได้
ลองดูนะคะคุณกฤษ
อย่าไปฝืนธรรมชาติมากครับ
ครับคือมันจะหยิกแบบเป็นหลอดๆเลยครับ
หยิกแบบเป็นโปเต้
ครับ
อ๋อแบบโปเต้เลยใช่ไหมฮะ
เป็นหลอดเลย
ค่ะ
ใช่ครับ
ครับ แล้วคุณกฤษพร้อมที่จะไปยืดหรือโดนเคมีไหมฮะ เคยเคยหรือยังฮะ
ไม่ไม่พร้อมครับ อยากจะให้มันมันมันหยิกอย่างนี้ยครับคือจะปล่อยยาวๆสักหน่อยครับ
อ๋อครับ
มันมันจะยาวมันยาวแล้วมันก็ยังหยิกอยู่เหมือนเหมือนมันกอดหัวอยู่อะนะพี่ใช่ไหม
ครับครับ
ไม่คือพอพอมันเริ่มจะยาวไงครับมันมันก็จะพองๆนะครับแต่
เออ
อืมอืม
ถ้ามันยาวออกมาได้หน่อยคือมันจะค่อนข้างมีสปริงนะครับ
ครับ
อืม
ก็ จริงๆแล้วผมเขายาว แต่ว่าผมมันหยิก
ค่ะ
มันก็เลยยังยัง
มันก็เลย เลยขดอยู่ก็เลย
มันเสียเวลา
ขดอยู่
สปริงเข้า
หยิกไปเยอะ
เออ
ใช่ใช่ความจริงแล้วการที่เราจะไว้ผมยาวอย่างสุภาพสตรีเนี่ย
<laughs> ค่ะ ค่ะ
จะไว้ผมยาวถึงเอวเนี่ยนะฮะต้องใช้เวลาเป็นหลาย
ค่ะ
ๆ ปีมากเลยนะฮะ
อ๋อต้องอดทนค่ะ
อืม
ต้องอดทน แต่นี่ว่าของเขาเนี่ยพอจะยาวมันก็หยิก
อืม
มันก็เข้าไป
มันก็เป็นสปริงออกด้านนอกนะครับความจริงแล้วใช้วิธีการที่จะลดความความหนาของเส้นผมลงบ้างด้วยการซอยที่ถูกวิธี
ค่ะ
อืม
แล้วก็ค่อยๆเลี้ยงปล่อยให้ให้ยาวนะครับ
ค่ะ
เออลองดู
ก็คงได้ระดับหนึ่งนะครับ
ค่ะ
คงได้ระดับหนึ่ง
ก็ต้องใช้การจัดแต่งทรงผมเข้าช่วยด้วยนะคะ
นี่ลองเอา
ครับ
gift voucher ส่วนลดซอยไปไปลองซอยดูไหมคะคุณกฤษ
ไปปรึกษาที่สถาบันดีกว่าเนาะ
เนาะ
อืมครับ
ค่ะ
ลองดูนะคะ
ครับเดี๋ยวขอชมพี่พี่ฮอนกับพี่ปุ้ยหน่อยนะครับ
ได้
ค่ะ
เมื่อเมื่อวันพระเอ่อวันพุธนะครับพี่ฮอนสวยมากๆเลยครับ
ค่ะ ค่ะ วันพุธ
<laughs> วันพุธ
วันพุธนะครับที่ใส่เสื้อสีเขียว
อ๋อค่ะต่อไปพี่จะใส่เสื้อตัวนั้นมาทุกวันเลย <laughs> วันพุธที่ใส่เสื้อ
วันพุธวันพุธ
ที่ใส่ใส่สีเขียวอะครับ
เขียว
อ๋อที่พี่วันใส่สี
อ๋อขอบคุณค่ะ
อ่า
เขียว
วันนั้นช่างแต่งหน้าแต่งหน้าดีแล้วไฟก็ดีค่ะ
อืมแล้วก็ พี่ปุ้ยจะสีชมพูเนี่ยครับ
อ๋อค่ะค่ะ
อ่าค่ะ
ครับผม
ค่ะขอบคุณมาก
ขอบคุณม
แต่
ค่
าก
แต่วัน
ะ
ค่ะ
นั้นนี่เอ่อ เทปที่ออกอากาศมานะครับจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่คือมันสะดุดตลอดเลย
อื
เหรอคะ
อ๋อค่ะ
ม
อืมค่ะ
ครับ
ชมชมผ่านเคเบิลใช่ไหมคะ
เออไม่ใช่เคเบิลนะครับดาวเทียมครับ
เป็นจานดาวเทียม
อ๋อ
ลองลองลองใช้รีโมทของของ เอ เอส ที วี อะค่ะสลับไปช่องอื่นแล้วก็สลับกลับมาบางทีมันจะดีขึ้นค่ะตอนที่พี่ฮอนอยู่บ้านแล้วดูเองที่บ้านก็ก็ทำแบบนี้ค่ะ
อ๋อ อ๋อครับ
ค่ะถ้าถ้าสมมติว่าเราดู News One อยู่บางทีเสียงจะหายไปมีแต่ภาพพี่จะใช้วิธีเลื่อนไปช่องอื่นแล้วก็เลื่อนกลับมาอีกทีนึงแล้วมันจะดีลองดูนะคะ
อืมแต่ภาพอันนี้มันจะเป็นภาพแบบกระตุกกระตุกนะครับ
เหรอ
ค่ะอย่างนี้แหละเพราะว่าเรายิงดาวเทียมไปฮ่องกงแล้วก็ยิงกลับมามันตีไป
ครับ
ใช่
ตีมามันก็จะ
ใช่
อืม
มีปัญหาค่ะนะคะ
ค่ะ
ครับครับ
ก็พยายามแก้ไขต่อไปค่ะนะคะ
ขอบคุณนะคะที่อดทนดู <laughs>
<laughs>
ครับ
ขนาดกระตุกยังอดทนดู
ครับผม
ขอบคุณ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
มากค่
มากค่ะ
ขอบคุณครับ
ะค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
นะคะในฐานะพี่วีเนี่ยนะคะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านด้านของเรื่องของเส้นผมแล้วก็เรื่องของทรงผมด้วยอยากให้พี่วีแนะนำอะเรื่องของทรงผมต่างๆให้มันเข้ากับบุคลิก
ดี ครับ
เพราะว่าต้อง
ได้
นะ
ยอมรับว่าถ้าไว้ผมให้รับกับหน้าเนี่ยมันเสริมบุคลิกมากๆ
แล้วมันไม่ใช่
ครับ
เลย
แค่หน้านะ
ค่ะ
คือเราคุยกันมันคือการแต่งกายด้วย
กับบุคลิกเราไงค่ะ
อ่าทั้งหมดอะทั้งตัวมันถึงทั้งมันถึงจะเหมาะกัน
ใช
เอาละครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะ
่
ค่ะ
ครับให้ผู้ชมฟังด้วยนะครับทีเดียวเลยนะ
<laughs> ได้เลยค่ะงั้นเราจะนั่งเฉยๆค่ะ
ค่ะ
โดยที่จะให้พวก
เชิญพี่วีเลยค่ะ
จะให้พวกเราเนี่ย
เดี่ยวไมโครโฟน
สวย สวยไม่ใช่สวยแบบคุณฮอนที่ว่าทั้งอาทิตย์สวยวันพุธวันเดียว
ใช่ โดนกัด โดนกัด
ผมจะให้สวยเจ็ดวัน
อ๋อค่ะ
ที่ว่าสวยวันเดียวเป็นเพราะอะไร
ค่ะ
นะเป็นเพราะว่าวันนั้นคุณอยากจะใส่เสื้อผ้าออกมาได้ถูกโฉลก
ค่ะ
อืม
สมบุคลิก
ค่ะ
วันนั้นคุณอาจจะตัดจัดแต่งทรงผมแล้วสมบุคลิกในวันนั้นอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
เกี่ยวมาก
นะครับ
ค่ะ
เกี่ยวมากใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ค่ะ
นี่แหละครับทำให้วันนี้ผมอยากจะอธิบายให้ฟังว่า
ค่ะ
จริงๆแล้วทำให้สวยทั้งเจ็ดวัน
ค่ะ
ค่ะ
สบายๆนะฮะเมื่อสักครู่นี้ก่อนที่ผมจะบอกรายการเนี่ยผมเห็นคุณฮอนคุณปุ้ยเนี่ยพูดถึงเรื่องผิวพรรณ
ค่ะ ค่ะ
สุภาพสตรีเนี่ย
ค่ะใช่ <laughs> ค่ะ
สุภาพสตรีเนี่ยจะเป็นห่วงเรื่องผิวพรรณเป็นหลัก
ค่ะ
ค่ะ
อ่านั่นแน่นอนแล้วครับเพราะว่าผิวพรรณเป็นเรื่องสำคัญ
ใช่
ค่ะ
แต่ความจริงแล้วนะฮะเรื่องของผมเนี่ยมันเป็นตัวที่บ่งบอกถึงบุคลิกนะ
ค่ะ
ค่ะ
ฮะซึ่งเป็นรูปทรง
อืม
เราพูดถึงรูปทรง
ค่ะ
นะฮะเวลาคนเขามองคุณเนี่ยเวลาคุณเดินผ่านสุภาพบุรุษเนี่ย
ฟืบ <laughs>
เอ่อปุ๊บ เขามองไหมอุ้ยคุณคุณคนนี้ผิวดีจังเลย
ไม่เห็น
ไม่เห็นหรอกกว่าจะมองผิวเขามองหุ่นคุณก่อนเ
เขาเขา
เขามอง
ขาม
สแกน
หน้าอก
องอะไรก่อนเขามองอะไรก่อน
เขาสแกนรวมก่อน
<laughs> เออภาพรวมภาพรวม
อ่าเขามองอะไรก่อนฮะ
มองหน้าแล้วก็หุ่น
อ่ามองหน้า
มองหน้ามองมองหน้าอก
มองหุ่น อ
อ่า
<laughs> ม่องขา
ามองหุ่นมองเชฟ
อ่า
มองผม
มนุษย์เราเนี่ยนะฮะอิทธิพลที่มีต่อการมองเนี่ย
อืม ค่ะ
ค่ะ
เรื่องของรูปทรงมีความสำคัญกว่า
เชฟ
เอ่อ
อ่า
ค่ะ
ก็คือรูปทรงนี้มัน
สำคัญกว่า
ค่ะ
เริ่มตั้งแต่ผมลงไปจนถึงเท้าใช่ไหมคะ
ใช่รูปทรงของทุกอย่างครับแม้กระทั่งบ้าน
ค่ะ อืม
จริงไหมบ้านทรงทรงจีน
ค่ะ
บ้านทรงยุโรปทรง
ค่ะ
ค่ะ
ไทยอะไรต่างๆเนี่ยนะครับรูปทรงเนี่ยเป็นอิทธิพลที่ทำให้การมองนั้นเนี่ยมองแล้วสะดุดตา
อืม
เลย
ค่ะ
มองแล้วดี
ต้องสวย พี่วีคะมีสายไหมแล้วคะยังตอบไม่ไม่จบเลย <laughs> คุณนกค่ะคุณนกจากกรุงเทพมหานครค่ะคุณนกยังอยู่ไหมคะ
ครับครับ ครับ
อ๋อหลุดงั้นไม่เป็นไรค่ะ
หลุดไปแล้วกลับมาใหม่นะคะ
ค่ะเดี๋ยวให้พี่วี
ครับ
ค่ะ
พูดต่อค่ะเรื่องรูปทรงค่ะ
ทีนี้ ครับทีนี้เรื่องของผิวเนี่ยเป็นเรื่องของของเขาเรียกว่า texture หรือเป็นของผิวพรรณ
ค่ะ
ผิวสัมผัสค่ะ
เนี่ยนะฮะผิวสัมผัสนะครับซึ่งจริงๆแล้วถ้ารูปทรงมันไม่สวยเนี่ยคือคุณทำทรงผมไม่สวยคุณไปแต่งหน้าคุณไปทำผิวพรรณให้งามแค่ไหนก็ตามเนี่ยนะฮะ
อืม ค่ะ
ก็ก็อาจจะไร้ประโยชน์
พี่วีกำลังจะบอกว่าทรงผมสำคัญมาก
ทรงผมเนี่ยเรื่องรูปทรงสำคัญมากทรงผมสำคัญมาก
ค่ะรูปทรงสำคัญมากค่ะ
นะฮะถ้าผมจะเปรียบเทียบก็คือว่าสมมุติว่าแจกันใบหนึ่งเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเราปั้นมันให้มีรูปทรงที่สวยงามนะฮะนะฮะแล้วก็คุณก็ค่อยๆระบายลายกระหนกลายดอกไม้อะไรลงไปที่ผิวของมันเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เอาไว้เอาไว้ทีหลังแต่รูปทรงมันต้องสวยก่อน
อืม ค่ะ
อืม
มันจะมีประโยชน์อะไรที่คุณจะไปวาดลายมังกรลายกระหนกอะไรลงไปบน แจกันที่บูดเบี้ยว
ใช่
อืม
ค่ะ
อ่าผมเปรียบเทียบนี้คุณเข้าใจใช่ไหม
ค่ะ เข้าใจเลยค่ะชัดเลยค่ะ
ถ้าทรงผมของคุณเนี่ยไม่เหมาะ
ค่ะ
ค่ะ
คุณเสียเวลาเปล่า
อืม
ในการที่คุณจะไปแต่งหน้าเติมคิ้วเติมตาอะไร
อืม ค่ะ แล้วอย่างนี้รูปหน้ายังไงจะเหมาะกับผมยังไงคะพี่วี
นะ อ่า
ทราบว่าพี่วีมีตัวอย่างมาด้วย
อ่า
อ่าเดี๋ยวเรา
นะครับ
ใช่ไหมคะ
ขอขอภาพมาเลย
อ่า ขอ
นะฮะ
ค่ะ
ตัวอย่างเลยค่ะ
คืออย่างนี้ครับรูปหน้าของคนเราเนี่ยเราจะแบ่งออกมาเอาง่ายๆนะครับบางผู้สุภาพสตรีบางคนเนี่ยหน้ากลม
ค่ะ ค่ะ
นะบางคนนี่เอาวงเวียนจดที่ปลายจมูกแล้ว
วุบ <laughs> ค่ะนี่ค่ะ
ทำฟุบรัศมีเนี่ยเป๊ะเลยนะฮะ นะมีนะครับ
หน้ากลม
บางคนก็หน้ายาว
อ่า ของ
นะฮะ
ค่ะ
ปุ้ยอะหน้ายาว
ของของปุ้ยเนี่ยหน้ายาวนะฮะ
อ่า ค่ะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ถัดไปก็จะมีบางคนก็หน้าเหลี่ยม
อืม
นะฮะหน้าเหลี่ยมอ่าหน้าเหลี่ยมฝรั่งนี่จะหน้าเหลี่ยมกันเยอะนะฝรั่ง
อืมหน้าเหลี่ยมไม่ชอบ <laughs> ค่ะ
นะฮะแต่ว่าของเขาเนี่ยของเขาฝรั่งเขาจะหน้าเหลี่ยมแต่ยาว
คนไทยหน้าเหลี่ยม พี่คนไทยหน้าเหลี่ยมยังต้องไปอยู่ลอนดอนเลยอ่ะ
เออ ใช
<laughs> คนไทยหน้าเหลี่ยมแต่สั้น
่
<laughs> หน้าเหลี่ยม
ส่วนมากนะส่วนมากนะแ
อ่ะใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ
ต่ฝรั่งเขาหน้าเหลี่ยมแต่ยาว
ใช่
อ่า
นะฮะ
ยาวค่ะ
ใช่ใช่ใช่
บางคนก็หน้าหน้ารูปไข่ของ
ค่ะ
อืม
คุณฮอนหน้าหน้ารูปไข่ป่ะฮะ
หน้ารูปไข่
ไม่ค่ะพี่วีน่าจะถามตัวเอง
คุณฮอนคุณฮอนเราพูดหน้ารูปไข่สิครับ
<laughs> หน้ารูปไข่
เออนั่นแหละนะฮะหน้ารูปไข่นี่เป็นคนที่โชคดีมาก
โชคดี
ค่ะ
เป็นคนที่โชคดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าไว้ผมทรงอะไรก็
ค่ะ ค่ะ ก็สวย
ดูดีนะฮะ
ค่ะ อันนี้รูปหน้าที่สี่แล้ว อ่ะไปรูปหน้าต่อไปค่ะ
ครับต่อไปก็มี มีรูปหน้าบางคนเป็นอย่างนี้นะฮะเขาเรียกว่าหน้ารูปหยดน้ำก็มีทางขวามือนะฮะแล้วก็
ค่ะ
หน้ารูป อะไรล่ะฮะ
มันมันปั้นป้าน
ที่ขมับโตโตอ่าอย่างนั้นนะฮะ
รูปหัวใจเหรอคะพี่หน้ารูปหัวใจค่ะ
รูปหัวใจนะรูปหัวใจอย่างเงี้ยก็มีนะครับ
อืม คางแหลมหน้าผากกว้างค่ะ
อ่าใช่ใช่
ค่ะ
นะครับที่เราตั้งชื่อเงี้ยหน้ารูปหัวใจมันจะดูดีหน่อยแต่ความจริงก็
<laughs>
จริง
คือขมับโต
ขมับโตคางแหลมค่ะ
แล้วก็คางแหลมนะฮะ
ค่ะ
ๆค่ะ
นะครับ
แล้วแบบที่หก ก็ก็เหมือนไข่เนาะแต่กลับหัวไหมพี่
ครับก็ก็ครับ ครับ แล้วเนี่ยนะฮะพอเราดู
ค่ะ
เชฟหรือดูรูปทรงของใบหน้าอย่างนี้แล้วนะครับ
ค่ะ
วิธีการง่ายๆนะฮะ
ค่ะ
ก็คือในหลักการของการออกแบบเนี่ยนะครับ
ค่ะ
รูปทรงเนี่ยฮะ ความกลมเราต้องเราต้องเบรกด้วยความเหลี่ยม
อืม
คือกลมกับเหลี่ยมมันอยู่ตรงข้ามกันจริงไหมฮะ
อ๋อ ค่ะค่ะ
ค่ะค่ะ
ถ้าสมมติว่าใบหน้าคุณเหลี่ยมมาก
ค่ะ
คุณต้องทำอะไรก็ได้ที่
มันดูมนมนกลม
มันมีมนมนกลมๆเนี่ย
อื
ๆ
มาผสม
ม
อ๋อค่ะ
กันเนี่ยให้สมดุลกัน
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะอย่างเช่นบ้านเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ทำไมเมืองไทยเราเวลาเรานั่งรถคนนั่งรถเมล์ไปเรานั่งหลับ
อืม
นั่งรถเมล์บนถนนเมืองไทยนั่งหลับ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าทางการแพทย์เขาบอกว่าอ๋อเพราะว่ามัน pollution มันมี
ค่ะ สูดสารคาร์บอนมอนอกไซด์ค่ะ
ไอสูดอะไร แต่ในฐานะนักออกแบบผมบอกว่านั่งหลับสิครับเพราะคุณมองนอกนอกหน้าต่างรถเมล์ไปเนี่ย
ไม่มีอะไร
มันมีแต่ตึกแถว
อืม
อืม
ตึกแถวก็เป็นสี่เหลี่ยมเสาก็เป็นสี่เหลี่ยมหน้าต่างเป็น
ค่ะ ค่ะ
อืม
สี่เหลี่ยมประตูเป็นสี่เหลี่ยมจั่วเป็นสี่เหลี่ยมหลับไหมฮะ
มันไม่มีอะไรน่าสนใจใช่ไหมคะ
อืม
คุณลองไปนั่งที่
อืม
ยุโรปสิใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะไม่หลับ
ไม่หลับหรอกคนตื่น
พอ
เพลิน
ตาตื่น
ที่
มันเพลิน
ใจเพราะว่า
ที่ไม่หลับ
ค่ะ